สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนบ้าเห็ดก็ข้าวเอสสุกแล้วนะคะ จะมาลดผักนะ เสร็จแล้วก็ล้างห้องน้ำแอดไนเสร็จแล้วนี่ ข้าวสุกแล้ว อยู่ในกระติบแล้วนี่ นี่ ข้าวร้อนๆสุกแล้ว แล้วก็ ล้างห้องน้ำ ห้องน้ำแอดไนนะคะ นี่ก็ล้างทุกวันแหละ ก่อนแอดไนตื่นเนาะ ล้างห้องน้ำ ให้แอดไนเสร็จแล้ว ล้างไป เสร็จแล้ว ห้องน้ำล้างเสร็จแล้วก็จะ รดผัก มารดผักกันนะคะ มารดผักกันเลย ต้นหอมนะนี่นะ ปลูกเอาไว้จะได้ไม่ต้องซื้อเนาะ เพราะว่าเวลาเราทำป่นทำแจ่วทำอะไรเราก็จะใช้ต้นหอม สะระแหน่ สะระแหน่เอ้ยก็งามงามเลยพี่น้องเอาไว้ใส่ซุปเอาไว้ใส่ ซุปมะเขือก้อยหอยก้อยกุ้ง อืมมารดทางนี้ต่อ ก็ซักผ้าไปด้วยนะ ทุกอย่างคือเสร็จพร้อมกันอ่ะ ก็ซักผ้า ทุกวันนะซักผ้าทุกวันไม่ได้เก็บเสื้อผ้าให้มันหมักหมมสิ่งสกปรกเอาไว้ในตะกร้านะคะเนาะ แอดตื่นเช้ามานี่จะเก็บผ้า ออกจากห้องน้ำเพื่อเตรียมที่จะซัก ทุกวัน ไม่ได้ ทิ้งเสื้อผ้าไว้ ให้มันเหม็นเน่า อยู่ในห้องน้ำเชื้อโรคเชื้อโรคสะสม ทุกมื้อ หน้าที่ แบบนี้คู่มื้อ ไม่เคยเกี่ยงกันนะกับแอดไนนะ แอดตื่นมาแอดก็ทำงานทำหน้าที่ของแอดนะคะ ไม่เคยมีว่าเธอต้องทำอันนี้เธอต้องทำอันนั้น แอดไนเพื่อนก็พยายามกุ้งเดี๋ยววันนี้ก็จะไปด้วยเพราะว่าไปอยู่อ่างนู่น ไม่ให้แอดไนไปคนเดียวเมื่อวานแอดก็ไปด้วยนะคะไปใส่นะ ทำกับคงกับข้าวแอดก็ทำเองนะ ซักผ้าตากผ้านอกจากแอดไม่สบายงานบ้านแอดก็ทำเองหมดนะไม่เคยใช้ สามีทำนะคะเนาะ แต่ความจริงแล้วมันก็ช่วยกันได้เรายุคนี้นะสมัยนี้ มันไม่เหมือนสมัยโบราณแล้วเมียทำอยู่คนเดียวผ้าก็ หยิบจับไม่ได้สมัยนี้ถ้าแอดไม่ว่าแอดก็ใช้ให้ตากผ้านะ เพราะว่าเราปั่นเครื่องเราไม่ได้ซักมือ ต่างคนก็ต่างทำหน้าที่ตัวเอง ให้มันดีก็พอละ ชีวิตคู่ก็มีเท่านี้แหละ แอดเห็นชีวิตคู่บางคนก็ทะเลาะกันนะเรื่องเงินเงินทองทองแต่แอดนี่ ไม่เคยทะเลาะกันเรื่องเงินเลยนะคะไม่มีก็ไม่เป็นไรไม่มีก็ไม่ใช้เนาะมีก็ใช้ไม่มีก็ไม่ใช้ เพราะว่าแอดไม่ได้ติดหรู มีอะไรแอดก็กิน แทบจะไม่ค่อยซื้อเลยกับข้าว มื้อเย็นเมื่อวานนี้ก็ แกงหน่อไม้ใส่ปลา ปลาที่แอดไนท์ขึ้นไปหาได้มาก็ มาแกงใส่แล้วก็กินแค่นั้นแหละกับข้าวอย่างเดียว มีเมื่อวานที่ซื้อโครงไก่ แบ่งกับอาหลง คนละโครง ก็หมดไปสามสิบแปดบาท เห็นแต่บางคู่เขาทะเลาะกันเรื่องเงิน แต่เราไม่ได้ทะเลาะกันเรื่องเงิน เพราะว่าต้นทุนเรามาอยู่ด้วยกันตั้งแต่ที่แรกก็ไม่ได้เรื่องเงิน ไม่ได้มีเงินนะคะน้องแอดก็มาอยู่มาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน จนถึงทุกวันนี้สู้มาด้วยกันนะ อดบ้างอิ่มบ้างตอนอยู่ด้วยกันใหม่ๆเงินไม่มีก็ไม่เป็นไรว่าแต่เราเข้าใจกันก็พอเนาะ เพราะว่าตอนที่เรามาอยู่เขาก็ไม่ได้มีเงินมีทองให้เรา เราก็ตัดสินใจมาอยู่กับเขาแล้ว เราก็ต้องยอมรับให้ได้เนาะ ถ้าวันหนึ่งเฮาบ่มีเงินเฮาสิทิ่มเขาไปก็เป็นไปบ่ได้เด้อค่ะเฮาก็อยู่นำกันแหละสู้กันไปเฮ็ดจั่งใดผ่านอะไรมาเยอะแล้ว อุปสรรคมีเยอะแยะที่แอดผ่านมานะก็จนถึงทุกวันนี้นะคะ ไม่ใช่ว่าไม่ได้เจออุปสรรค ไม่ใช่ว่าไม่ได้เจออะไรที่ทำให้เราท้อนะ เจอ แต่เราก็สู้ สู้อย่างเดียว อดทน อดออม สมัยแต่ก่อนบ้านก็ไม่มี รถก็ไม่มี เงินจะซื้อจักรยานยังไม่มีเลยสมัยแต่ก่อน แอดก็สู้มาจนถึงทุกวันนี้นะ อยู่ด้วยกันก็ถามว่านานไหม ก็ไม่นานนะ อยู่ด้วยมาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน ปีหกสาม ตอนนี้หกแปดเนาะ ในระยะเวลาห้าปี หรือเปล่าหกสาม หกสี่ หกห้า หกหก หกเจ็ด หกแปด ห้าปี หกปี หกปี บางคนเขาอยู่ด้วยกันยี่สิบสามสิบปีเขาไม่มีอะไรก็มีนะคะเนาะ บางคนอยู่ด้วยกันจนเลิกกันก็ไม่ได้มีอะไร แต่เราสู้ด้วยกันมาอดออม อดทน ประหยัด ไม่ฟุ่มเฟือย เพราะว่าถ้าวันหนึ่งเราไม่มีเงินเราจะพึ่งใคร ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะคะเนาะ สมัยตะกี้นี่บ่มีเงินก็บ่กล้าไปยืมไผพี่น้อง ไม่กล้าเอ่ยปากยืมใครเลยนะ เพราะว่าแอดแดเป็นคนที่บ่มักเป็นหนี้พี่น้อง คนบ่มักเป็นหนี้ สมัยข้อยอยู่โรงงานข้อยก็บ่ได้เป็นหนี้ไผเดะ ข้อยบ่มีข้อยก็บ่กิน สมัยตะกี้เฮ็ดงานก็ซื้อแต่นมให้ลูก ย้านลูกอด เจ้าของอดบ่เป็นหยัง ว่าแต่ลูกอิ่ม กลัวลูกไม่ได้กินนม กลัวลูกไม่มีเสื้อผ้าดีๆใส่เนาะ ทำงานข้ามวันข้ามคืนก็มีนะ ทำงาน งานเร่งก็ทำ เฮ็ดก็บ่ได้รวยดอกพี่น้อง พอได้กิน ใส่ปากเจ้าของนี่ล่ะ พอได้กินใส่ปาก ใส่ท้องนะ อดออมอดทนจนมีทุกวันนี้นะ ไม่ฟุ่มเฟือย ไม่ติดหรู ไม่อายทำกินนะคะ ไม่หมิ่นเงินน้อย ไม่คอยวาสนาพี่น้อง วาสนาคนเฮาบ่คือกัน บางคนก็ได้ผัวดี บางคนก็ได้ผัวบ่ดี มีครบหมดคุมื้อนี่ ไผได้ผัวดีก็ปานถูกรางวัลที่หนึ่งเขาว่า อันนั้นก็อยู่ที่บุญวาสนาโชคชะตาของไผของมัน ก็เฮ็ดเวียกอิหยังแล้วแล้วก็สิเตรียมไปปลุกแอดไนเด้พี่น้อง สามีข้อยบ่ทันตื่นอยู่ แล้วก็สิไปปลุกเพิ่น ตอนนี้ก็ตีห้ากว่าสิหกโมงแล้วล่ะ สิไปปลุกเพิ่นก่อน กว่าเพิ่นสิเข้าห้องน้ำอิหยัง ก็เตรียมตัวไปยามกุ้งเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ ก็เม้าท์มอยหอยสังให้ฟังพี่น้อง กว่าสิมีมื้อนี้ เราต้องอดทนอิหยังหลายๆอย่าง เราต้องสู้ สู้อย่างเดียวเนาะ ประหยัดอดออมอดทน สั่วสิได้บ้าน สั่วสิได้รถ บ่ได้เรื่องง่ายเด้พี่น้อง คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ